Part นี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ Part ที่แล้วทำคลิปประกอบเครื่องค้างไว้เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำให้จบเลย ไอเครื่องนี้ผม test แล้ว จากคลิปที่แล้วผมใส่ พวกก้ามปูกับเฟืองเกียร์ถูกนะฮะโอเคถูก เตะเกียร์ได้ปกติขึ้น1เอ้ยลง1ขึ้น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 โอเค คลิปที่แล้วประกอบไอ้เจ้า2ตัวนี้ เฟือง2ตัวนี้ค้างไว้ถามว่าเสร็จไหมมันเสร็จครับแต่ว่าตอนนั้นประกอบผิดนะฮะ ก็กรุณาดู2 part ให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามนะฮะ เจ้าเฟือง2ตัวนี้มันจะมี mark ของมันอยู่นะฮะถ้าใส่ไม่ตรงเครื่องก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ผมทีแรกใส่ไปแล้วใส่ไม่ตรงนะฮะโอ้โห เบิ้ลไป 6,000 รอบนี่ไข่สั่นเลย นี่นะครับ mark นี่ mark ตัวนี้ กล้องก็โง่ประจำนี่ mark ตัวนี้นะฮะต้องให้ตรงกับเจ้าตัวนี้นะ นี่นะฮะใส่ต้องให้มันชนกันแบบนี้ เห็นไหมตรงนี้จะมี mark เพ่งดีๆนะฮะนี่เห็นไหม ต้องให้2ตัวนี้ชนกันนะครับ แล้วมันจะโอเค เดี๋ยว คลิปนี้เป็น part สุดท้ายละ part 2 part สุดท้ายละเดี๋ยวมาใส่ชามคลัตช์กันโอเค ประกอบชามคลัตช์นะฮะใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปก่อน ตัวนี้นะ ดูดีๆ ที่จริงมีของมันอยู่แหละแต่ไม่รู้ผมไปเก็บไว้ไหนเลยเอาของอื่นมาใส่ก่อนแต่มันใส่แทนกันได้แหละ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไปนะฮะชามตัวนอก ใส่เข้าไปใส่ให้ฟันมันขบกับเจ้าตัวนี้นะฮะ โอเคเข้าไปแล้วต่อไปนะฮะใส่ เจ้าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นแหวนรองตัวนอกอันนี้ตัวใน ใส่เข้าไปนะฮะแล้วไอ้นี่ตามไปเดี๋ยวสปริงผมต้องถอด อันนี้ใส่ไว้เฉยๆ หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป แล้วก็นี่ แล้วก็ล็อกนะครับล็อกอย่างที่เคยทำไปเมื่อตอนคลิปผ่าเครื่องนะฮะ ตอนเราไอ้นี่เราผ่าเราขัดยังไง ตอนเอาเข้าก็ขัดประมาณนั้นแต่ว่าขัดอีกฝั่งหนึ่งเราขันไปทางนี้ใช่ไหมเราหมุนไปทางนี้ เราก็ขัดตรงนี้เอาน็อตขัดที่มันยาวพอจากนี่ขัดเข้านี่ แต่ทีนี้มาประกอบแผ่นคลัตช์เลย เวลาใส่คลัตช์นะฮะให้ใส่ผ้าคลัตช์เข้าไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยแผ่นเหล็กนะฮะ วิธีนี้จำมาจากลุงแดงลุงแดงบอกว่าให้เอาที่คมไว้ในที่ทู่ไว้นอก นี่นะฮะดูดีๆฝั่งนี้จะทู่ ฝั่งนี้จะทู่แล้วฝั่งนี้จะคมนะฮะจะแบนๆอย่างนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ แผ่นนี้ตามนะฮะใส่ผ้าคาตามไป ส่วนเจ้า mark ตรงนี้นะฮะ เราจะใส่ไปเป็นแนวเดียวเลยก็ได้หรือจะสลับกันก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปของ VR จะมี6ของ TZ จะมี7แผ่นนะฮะ แฟลชดับ ก็ห่างหายไปนานขอโทษด้วยนะฮะ ไม่ค่อยได้ไปร้านเกมเลย พักนี้ฝนตกบ่อย ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เคยทำคลิปสั้นด้วยเหรอว่าเรา เจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะผมเคย ผมทำเสร็จแล้วล่ะประกอบขึ้นขี่แล้ว แต่ทีนี้มันไม่ถึงใจอ่ะ 4MG มันอืดเหมือน TZ น่ะ มันอืดต้นแล้วไปไหลปลายทีเดียวอ่ะ ไม่ค่อยใช่สไตล์ผมเท่าไหร่เลยใส่ 2JK คืนไป รู้สึกว่าต้นมามันกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้ววิธี ที่ล้างคาบูไปแล้วขัดตูดคาบูบอกเลยนะฮะวิธีนั้นดีมาก เปิด auto lube แค่นิดเดียวตั้งสาย auto lube นิดเดียว ลงไปอื้อเลยนะฮะไม่เชื่อก็ลองเอาไปทำกันดูได้ วิธีนี้ดีจริงๆ อ่ะต่อไปเราจะปิด ฝาคาร์ดนะฮะฝาคาร์ดมันจะมีไอ้ ลูกศรอยู่ เอาลูกศรตัวนี้นะฮะทำให้ตรงกับเจ้า mark ตัวนี้นะ มันจะมี mark ตัวพิเศษของมันอยู่ตัวหนึ่งนะฮะดูดีๆดูดีๆนะ mark ตัวพิเศษอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไปให้ตรง พอตรงแล้วก็ใส่สปริงนะฮะ ใส่สปริงปึ๊บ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  แล้วก็ล็อกน็อต ล็อกเหมือนเดิมครับล็อกไขว้ จะได้แรงกดจะได้กระจายไปเท่ากัน พอล็อกเราล็อก2ตัวนี้แล้วใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ล็อกนี่ ล็อกไขว้นะฮะไขแค่ตึงมือก็พอไม่ต้องไปไขแน่นอะไรมากนะเอาแค่ตึงมือแบบว่า ตึงแล้วมันยังเข้าไปได้อีกเอาแค่ตึงนะครับอย่าไปเข้าไปเยอะ มันหักขึ้นมาเลยยุ่งเลย โอเคครับคลิปประกอบเครื่องก็มีเท่านี้แหละ เสร็จแล้วผม test แล้ว test เองกับมือเลย ว่าทุกอย่างมันปกติแล้ว ใส่เกียร์ถูกใส่อะไรถูกแต่ตอนนั้นใส่ balance ผิดไป ก็เดี๋ยวจะให้แล้วก็ดู2คลิปให้จบนะฮะแล้วค่อยทำตามนะ นี่ติ๊กเกอร์กลุ่มผมเอง เป็นไง ทั้งกลุ่มมีอยู่3คน นี่นะกลุ่มผมอันนี้กลุ่มใหญ่นะฮะยามาฮ่ากลุ่มใหญ่ อันนี้กลุ่มเล็กๆของผมมีอยู่3คัน เดี๋ยวว่าจะทำกลุ่มใน Facebook เดี๋ยวคิดแล้วคิดอีกก่อนเดี๋ยวกลุ่มแม่งเงียบกลัวมันเงียบ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ เม้นมาแล้วกันนะทำได้เดี๋ยวผมทำให้ โอเคครับผม